คู่นี้เหรอ
เพิ่งเข้ามา
เอาโอเค ตัวไหน เอาบอกได้เลย
อันนี้ของ Onkyo นะฮะเนี่ยรุ่น R 4000ตัวใหญ่วินเทจครับ
อ๋อเป็น
R 4000อันนี้หน้ากากเขาแต่อันนี้ผมเปลี่ยนผ้ามาแล้วหน้ากากไม่ใช่หน้ากากอันนี้นะ
อ๋อนะครับ
ผ้าตัวเก่ามันขาด
นะครับ
อันนี้จะเป็นตัวปรับทุ้มแหลมจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
นี่จะเป็นตัวปรับทุ้มแหลมของเขา
ครับผม
อันนี้จะเป็นเสียง เขาเรียก tweeter คือเสียงแหลมฮะพูดง่ายๆอันนี้จะเป็นกลางดอกขนาด10นิ้วดอกมูฟเฟอร์
ครับ
คู่นี้เปิดอยู่ 12,500 บาท
ครับผม
ตู้ใหญ่นะ
ตู้ใหญ่เป็นแนววินเทจนะครับเป็น
ครับ แนววินเทจสำหรับคนชอบฟังเพลงแนวเก่าๆมันจะให้เสียงแบบ
ครับผม
สมัยเก่าอ่ะไม่จัดจ้านเหมือนที่เราฟัง
อืม ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ ประมาณหมื่นกว่านะครับ นะครับ ก็ติดต่อทางเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรอีกนิดหนึ่งนะครับ
เบอร์โทร0 0แป๊บนึงนะ
ลืมเบอร์โทร
ลืมเบอร์โทรมันมีหลายเบอร์เกิน
เดี๋ยว หลายเบอร์เกินนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็ติดต่อตามเบอร์โทรร้านนี้
ก็ เดี๋ยวเบอร์โทรก็0971129725ครับ
ครับ ร้าน พี่หนุ่มตลาดปัดนะครับวันนี้อยู่กับลูกชายเขานะครับ
ครับ
มินิคอมโปแล้วก็เครื่องเสียงนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวลดเสียงลงนิดนึงก็ได้นะครับ
ได้ได้
วันนี้เปิด sub ตัวไหนครับเดี๋ยว
ตอนนี้จะเปิด ตอนนี้ sub มันเป็นเพลงนี้ sub จะไม่ได้ทำงานเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
เนี่ย sub จะเป็น Sherman ตัวนี้
ครับผมแล้วก็เป็น
ดอก10 นิ้วของบ้านเรา
เห็นว่ามีตัว BW นะครับ
B&W
ตัวนี้เป็นเขาเรียกเป็น center นะครับเป็น center
Center Center เหมาะดูหนังฟังเพลงแต่จะเป็นพวกฟังเพลงแนวคอนเสิร์ตพวกอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ นะครับ
แต่ส่วนมากจะตัวนี้จะเป็นเหมาะกับดูหนังมากกว่า
ครับผมตัวนี้เป็น center ของ
Center ของ B&W
ครับผม
ตัวนี้จะผลิตในอังกฤษครับ
โอ้อันนี้คือใหม่กิฟเลยนะครับใหม่กิฟนะครับ
ครับ ใหม่สภาพเหมือนแกะกล่องนะฮะ
ครับผม
สภาพสวยมาก
เนี่ย แต่ส่วนมากคนที่เขาเล่นเขาก็จะรู้ราคาแหละว่า
ใช่ใช่
ราคามันต้องประมาณนี้แหละ
ยี่ห้อนี้ราคาอยู่ประมาณนี้เหรอ
ครับผม
บางตัวบางคนเขาขายแพงกว่านี้ก็มี
ตัวนี้น้ำหนักประมาณ
แต่มันแล้วแต่รุ่นตัวนี้น้ำหนักอยู่15กิโลครับ
15 กิโลนะครับ ตัวนี้นะ
14-15กิโลเดี๋ยวเอาลงมาให้ดู
ครับผม
ปึ๊บ
เนี่ยหนักมาก
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มาก
โอ้โห นี่นะครับ
วางนี้ นี่อันนี้คือสภาพของเขาผมห่อพลาสติกไว้เพราะว่าบางทีเคลื่อนย้ายบ่อย
นะครับ อ๋อนี่ครับ
เนี่ยสภาพสวยๆเลยสีดำ
ใหม่กริบเลยครับตัวนี้ ราคาอยู่ยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ 14,500 บาทครับ
14,500 นะครับเดี๋ยว
รวมส่งให้นะแต่ถ้ามาเอาหน้าร้านเดี๋ยวผมลดราคาให้พิเศษไป
ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่มี รูซับตรงนี้นะครับรูเสียงเบสออกตรงนี้
อันนี้เป็นเสียงเบสจะออกตรงนี้
อ๋อนี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ดูชัดๆนะครับ โอ้สวยเลยสภาพสวยมากนะไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับตัวนี้นะครับ
สภาพสวย เนี่ยขอบอะไรเห็นไหมไม่มีมุมไอเขาเรียกอะไรมุมแตกมุมอะไรขอบสวยมาก
ครับ ขอบเนียนนะครับ
อันนี้ตัวนี้จะเป็นใบวายนะ
ครับผม
เนี่ยผลิตในอังกฤษแท้ๆเลยเป็นขั้วใบวายแต่ว่าเราเชื่อมปกติเขาจะเชื่อมใส่กันเยอะแหละไม่ค่อยมีเครื่องใบวายใช้ในบ้านเราเยอะเท่าไหร่
ครับผม
อันนี้จะอยู่ตัวนี้จะอยู่กำลังวัตต์อยู่150วัตต์ ต่อข้างกำลังวัตต์ที่รับได้แล้วก็โอห์มจะอยู่ที่8โอห์มครับ Make in อังกฤษแท้ๆเลยตัวนี้
ครับผมนะครับตัวนี้นะเปิดดู
แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาจะเป็นพวก ไชน่าตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า
ครับผม
แต่เสียงดีนะ
ครับผม
สภาพสวยๆเลย
ตัวนี้ก็คือเปิดอยู่ประมาณหมื่นนั่นแหละนะครับ
14,500ครับ
14,000นะครับ สินค้าของเราก็เข้ามาเยอะนะครับตอนนี้
มาเยอะแต่ลูกค้าก็เอาไปเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวตัวไหนอีกนะเมื่อกี้เนี่ยที่เราไป
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวนี้เก็บไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งลงมาให้ดู
เห็นว่ามีตัวไหนนะที่เอา ลูกค้าตามหาตัวนี้เปล่าครับ ที่ว่าลูกค้าตามหา
ใช่ใช่ ลูกค้า ไอ้นี่ผม
ของยามาฮ่านะครับ
ของยามาฮ่าลูกค้า
เขามาตามหาแล้วครั้งก่อนมันหมดไปนะครับลูกค้าก็ถ้าดูคลิปนี้ก็มีแล้วนะ
ใช่ ตัวนี้ผลิต Make in Japan เลย ถ้าดูคลิปนี้มาเอาได้เลยครับ
เดี๋ยวเขาเก็บไปให้นะครับร้านนี้
เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าประจำมาเนี่ยแต่ผมจำเบอร์โทรไม่ได้
บาง อ๋อ
มันมีลูกค้าโทรมาหลายคนไง ก็เลยสับสนไปหมด
อืม บางที ของก็ อาจจะมีไม่กี่ชิ้นนะครับ ก็คือแบบหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวที่เมื่อกี้ตัวนี้นะครับ
แต่
ตัวหนึ่ง
อันนี้จะเป็น center ของ Varadale อังกฤษเหมือนกันฮะแต่
บาลาเดลนะ
อันนี้จะราคาถูกกว่า
อันนี้ก็เหมือนจะหนักเหมือนกันนะ
หนัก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 เหมือนกัน
นี่ครับ
นี่ของ Varadale อังกฤษแท้ๆเลยตัวนี้
เนื้อไม้สวย
เนี่ยสภาพสวยจะมีตำหนิแค่นิดเดียวตัวนี้เห็นปะมีแต่ไม่เยอะ
ครับผม
อันนี้ตีสภาพก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นขั้วของเขาแล้วก็ Make in อังกฤษเหมือนกัน ตัวนี้จะรับวัตต์ได้ 10 วัตต์ถึง 100 วัตต์
ครับ
4 โอห์ม ตัวนี้อยู่ 3,500 รวมส่ง
3,500รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้
สำหรับคนงบไปถึงก็เล่นตัวนี้ก็ได้
อืม
ยี่ห้อดีเหมือนกัน Varadale
ตัวนี้ส่วนมากก็เอาไปเป็น center หรือเป็นอะไรเป็น center
center สำหรับพวกดูหนัง แล้วก็บางคนเขาจะดูคอนเสิร์ตอะต่อเป็นระบบ
อ๋อ
5.1 หรือบางคนมีเครื่อง 11.2 ก็ได้
อืม
มันจะมี 5.1 7.1 9.2 ประมาณเนี้ยครับ
อืมครับผม
แต่ส่วนมากเขาจะใช้เป็น center หน้าแล้วก็ center หลังแล้วแต่คนเขาใช้
อ๋อก็คือให้มันเสียงรอบทิศทางอะนะ
ใช่เป็นระบบรอบทาง
นะครับ
เพราะเครื่องแต่ละคนเขาจะซื้อไม่เหมือนกัน บางคนจะเป็น 5.
แล้วก็ตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะตัวที่ว่าเป็น
อันนี้จะเป็น integrate ของซัมซุย
อ๋อตัวนี้นะครับ
ครับ
ของซัมซุยนะครับ
integrate ซัมซุยจะต่อลำโพงได้สองคู่ คู่ A กับคู่ B เนี่ย อันนี้จะปิด อันนี้จะเป็นคู่
อืม
A
อ๋อ
อันนี้คู่ B
อ๋อ
อันนี้คือจะเปิดสองตัวพร้อมกัน
อืม
อันนี้จะเป็นตัวปรับทุ้มแหลมของเขา แล้วก็ รุ่นมันนะD607
ครับผมเห็นชัดเลยเนี่ยอันนี้
อันนี้เป็นตัว limited จะเป็นเนี่ย ป้ายเห็นปะเขาจะตีมาเป็นสีเขียวๆเนี่ยเป็นรุ่น limited ของเขา
อืม ครับผม
อันนี้เปิดอยู่ 9,500 บาทรวมหม้อแปลงครับ
ต้องบอกว่าเป็นไม้นะครับด้านข้างนะครับนะ
ขอบจะเป็นไม้ฮะ
เปิดอยู่เท่าไหร่นะครับตัวนี้
9,500 บาท
9,500นะครับ
ขอบข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นไม้ครึ่งหนึ่งมาประมาณ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น body ไม้
อืม
จะมีเหล็กนิดนึง
ครับ
แล้วก็จะมีลำโพงของโซนี่ตัวนี้ เป็นพวก bookshelf แต่อันนี้จริงๆเป็นของมินิคอมโปของญี่ปุ่น
อืมตัวคือจริงๆแล้วตัวนี้เป็นมินิคอมโปของเขาเหรอ
เป็นมินิคอมโปของญี่ปุ่นเหมือนพวก
อ๋อก็คือมันจะมีเซตของมันแต่อันนี้ก็คือแยกออกมานะครับ
ที่ว่าเราถ่ายไปกัน ใช่ใช่ แต่อันนี้มันมาได้แค่คู่เดียวทั้งเซ็ตเขาอ่ะมีคู่นี้คู่หนึ่งแล้วก็ตัวเล่นสองชิ้นมั้งอยู่มือหนึ่งมันอยู่ประมาณ29,000
อืม อืม ครับผม
ตัวนี้แพงนะ เห็นตัวเล็กนี้
อืม
อันนี้ผมเปิดอยู่คู่หนึ่ง3,500 บาท เอ้ยไม่3,200 บาท
3,200นะครับ คู่ละนะครับ
3,200 บาทรวมส่ง
3,200นะครับรวมส่ง
สภาพสวยนะฮะมีหน้ากากมีอะไรครบเลย
ก็เอาไปต่อแล้วก็ฟังได้เลยนะตัวนี้นะ
ใช่ใช่
ครับ อันนี้ก็เป็น คู่ละนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับคู่นี้ ตัวเดียวกันนะครับ
แล้วก็ตอนนี้จะเปิดอยู่จะเป็น Onkyo ตัวนี้
ตัวเล็กใช่ไหมออนเกียว
Onkyo ตัวเล็กเดี๋ยวผมเอาอีกข้างหนึ่งลงมาให้ดู
ตัวนั้นเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันคู่เดียวกันแต่ว่าผมแยกฝั่งมา
อ๋อ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตู้ลำโพง bookshelf นะครับ อันนี้
นี่ Onkyo
ของ Onkyo นะครับ
ข้างหน้าของเขา อันนี้จะเป็นด้านหน้า
โอ้สภาพสวยเลยนะ
ด้านข้าง สภาพสวยครับ
ภาพสวยมากเลย
อันนี้จะเป็นรุ่นDV 3 EX ตัวนี้นะ
ครับ
อันนี้จะเป็นขั้วปกติตัวหนีบ แต่ว่ามีหน้ากากมีอะไรครบเนี่ยหน้ากากครับ
มีหน้ากากครบนะครับ อันนี้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวป้ายทองนะฮะ
อ๋อตัวนี้นะครับ เป็นป้ายทองนะครับ
ใช่มันจะมีป้ายทองกับป้ายเงิน
อ๋อเนี่ย
อันนี้จะเป็นรุ่นท็อปของเขา มันจะมีหลายตัว
ของ Onkyo นะครับ เป็นป้ายทอง
เพราะว่า บางคนเขาถามว่าทำไมมันแพงกว่าทั้งที่ตู้มันเล็กกว่าโซนี่แต่ราคาพอๆกัน
ครับผม
จริงๆมันจะมีหลายรุ่น Onkyo ตู้ขนาดเนี้ย แล้วก็ เนี่ยตู้ขนาดเท่าโซนี่คู่หนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท 2,500ก็มีมันจะอยู่ที่รุ่นมันไม่ใช่ว่า
อ๋อ พวกนี้เขาจะมีรุ่นของเขานะใช่ไหม
ใช่แต่ละรุ่นราคาจะไม่เท่ากันและเสียงไม่เหมือนกันด้วยฮะแต่ละรุ่น
นะครับ
เขาจะทำมาเสียงแตกต่างกัน
ครับผม
แล้วก็ที่เข้ามาใหม่จะมี
แล้ว
Onkyo อันนี้ R 4000 Make in Japan แท้ๆเลยอันนี้หน้ากากของเขา
ครับผม
เวลาใส่หน้ากากก็จะประมาณนี้ อันนี้จะถอดหน้ากากออกมาอันนี้จะเป็นเสียง tweeter คือเสียงแหลม อันนี้จะเป็นกลาง อันนี้จะเป็นเบสมูฟเฟอร์เบสขนาด10 นิ้ว
ครับผม
อันนี้จะเป็นตัวปรับทุ้มแหลมของเขาอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น bi-wire ครับคู่นี้เปิดอยู่ 12,500 บาทรวมส่ง
นะครับคู่ละ10,000นะครับตัวนี้12,500ใช่ไหม
ครับ
นะครับรวมส่งนะครับ อันนี้ก็ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากได้นะครับ แล้วตัวไหนอีกนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็จะมี ข้างหน้านี้หมดแล้ว
แล้วก็จะมีชุดนี้ใช่ไหมข้างหน้า
ชุดนี้แหละ
ไป
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือชุดนี้ฮะ
ชุดนี้เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหจะพูดไปตั้งนานนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ของเทคนิค
ของเทคนิคนะครับ
ตัวนี้จะเป็นหัวแยก4 ชั้นฮะ
อันนี้คือทั้งเซตของเขาเลยนะ
ทั้งเซตครับเนี่ยมัน
คือถ้าได้ก็ได้ทั้งที่วางที่อะไรด้วย
ที่วางก็ได้เนี่ยอันนี้ที่วางของเขาเห็นไหมเป็นไม้ด้านล่าง
อ๋อที่วาง ครับผมอ๋อนี่เป็นเซตของเขาเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นฐานวางที่ตัวเครื่องจะเป็นเนี่ยตีเทคนิคมาเลยที่ไม้
ครับผม
จริงๆมันเป็นแยกชิ้นนะ
เนี่ย
หัวจะเป็นแยกชิ้น
ยกเดี๋ยวยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ
เนี่ยอันนี้เป็น4 ชิ้นหัวเขา
อันนี้สี่ชิ้นนะครับ
เห็นปะ
นะครับยกได้
หัวเขาไม่ได้ติดกัน
แยกได้นะครับนี่
ตัวนี้มีรีโมทครบ อันนี้รีโมทของเขาเลยตรงรุ่นเทคนิค
ครับผม
ตัวเครื่องผลิต Make in Japan ครับ แต่ว่าเป็นไฟบ้านเราเลย
อืม
เนี่ยคือดอกลำโพงเขาเดี๋ยวผมแกะหน้าให้ดูแป๊บหนึ่ง สภาพสวยครับ 90 ตัวนี้ตีสภาพ 95% เลยดีกว่า สภาพสวย
สภาพสวยมาก
สวย
ขอโทษ นะครับตัวนี้ยังไงครับเซ็ต
ตัวนี้ทั้งเซตมันเดี๋ยวผมบอกก่อนแจ้งก่อนว่า CD มันจะเล่นไม่ได้ฮะแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ CD เล่นได้ แต่ว่าเทปอ่ะต้องเทปมันเล่นไม่ได้ ต้องเอาไปล้างสายพานก่อนข้างใน
อ๋อ
แต่ว่าที่เหลือใช้งานได้ปกติเลยทั้งเซตมัน6,500
ครับผม
บาทรวมส่งครับ
6,500นะครับรวมส่งนะครับเซตนี้ นะครับผมโอ้โห
เดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บนึงนะ
ได้
คอมโปนะของ Sony
อันนี้เป็นมินิคอมโปนะครับ
ครับ
ถ้าเซตแบบนี้เหมาะกับยังไงครับฟังยังไง
ฟังในห้องเป็นพวกต่อทีวีดูหนังก็ได้
ถ้า เป็นสมัยก่อนก็น่าจะหลายตังค์นะครับนะ
หลายตังค์ชุดอย่างนี้อยู่ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆ12,000 ถึง 15,000
นะสมัยย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
แต่ก่อนแพงมากชุดอย่างนี้
ครับผมอัน
อันนี้จะมี
มีตัวไหนบ้างครับประกอบด้วย
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ลำโพงคนละอันนี้จะเป็นของมันเพียว
อันนี้มันจะเป็นของเซตข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่นี่ อันนี้จะเป็นหัวของเขานะนี่ หัวนี้จะแจ้งก่อนว่า หัวนี้ไม่มีบลูทูธแล้วก็จะต่อโทรศัพท์ฟังวิทยุได้สองอย่าง
อืม
เทปจะต้องเอาไปล้างเทปอะใช้ได้แต่มันยาน
ครับผม
ต้องเอาไปล้างเอา เพราะว่าผมไม่ได้ทำมาเครื่อง บางเครื่องผมจะเอาแบบไปล้างหัวล้างปุ่มอะไรเงี้ยอย่างเครื่องนี้มันมาปุ่มมันยังดีๆผมก็ไม่เอาไปล้าง
ครับ ครับผม
อันนี้จะเป็นลำโพงของเขาสามทาง
ส่วนสามทางนะครับ
นี่ ลำโพ
นี่นะ
งจะมีคู่หนึ่งแล้วก็จะมี sub ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ตรงกลางใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็น sub ของเขา sub ตรงรุ่นเลย ตัวยาวมาก ยาวมาถึงนี้
อืม
sub เขาตัวยาวเลยผมให้ดู sub ปึ๊บ
ครับ ยาวมาถึงนี่นะครับโอ้โหนี่
นี่ ยาวมากเสียงนุ่มครับ
โอ้ยาว
นุ่มนุ่มเสียงนุ่ม
ทั้งเซตยังไงครับตัวนี้
ทั้งเซตตัวนี้มีรีโมท รวมส่งให้เอาไป 3,700 บาทครับ
3,700นะครับมีรีโมทพร้อมนะ
มีรีโมทพร้อมครับ
ก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะ
ใช่พร้อมใช้งานได้เลย
ครับผมอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ
แล้วก็จะมีนี่อีกชุดหนึ่ง
นี่มีชุ ดนี้เมื่อกี้เนี่ย
มินิคอมโป
อันนี้คือทั้งเซตนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่ามีอะไรบ้าง
ตัว ทั้งเซ็ต ลำโพงเล็กมันอยู่บ้านผม3ตัวยังไม่ได้เอาออกมา
ครับผมมีลำโพงเล็ก
อันนี้เพิ่งเอามาตั้ง
แล้วก็จะมีตัว
อันนี้จะเป็น คู่ front คู่หน้าหรือว่าเป็นคู่หลักนั่นเองเวลาฟังเพลง
ครับผม
เวลาเราฟังเพลงเราใช้2คู่นี้2ตัวนี้แล้วก็ sub ตัวหนึ่ง อันนี้จะมีลำโพงทั้งหมด6ตัวครับขอแจ้งก่อนจะมี
จะได้ ครับ
center 2ตัวแล้วก็ surround อีกตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นตัวเล็กทั้งหมดมันมี6ตัวอันนี้จะเป็น sub ของเขา sub ของเขาจะเป็นตัวนี้
ครับ
ตัวยาวๆขึ้นมาจะเป็น sub ซับนี่เป็นตู้อลูมิเนียมนะครับไม่ใช่ไม้
ครับอืม
ดอกเขาจะอยู่ด้านล่าง
ครับผม
ตัวนี้จะเล่น USB ได้USB Bluetooth แล้วก็จะมีวิทยุ 3 อย่าง
ครับ
เทป CD ใช้ไม่ได้ ทั้งเซ็ต5,500 บาทรวมส่ง
ครับผมอันนี้ 5,500
แต่ถ้าเราจะต่อ CD เราต่อจากด้านหลังเข้าได้ครับต่อฟังได้
ก็คือต่อสามารถต่อซีดีได้นะครับ
ต่อเพิ่มได้ แต่ตัวในตัวเครื่องมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะอ่านมันพัง
นะ ครับผมครับผม
แต่ อย่างพวกนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นท็อป ของโซนี่ตัวรองท็อป
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่ใช่ท็อปสุด
อันนี้จะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
ตัวนี้จะเป็นลำโพงโซนี่5ทางนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นเสียงกลางอยู่สองข้างนี้
ครับ
ในตะแกรงเหล็ก อันนี้จะเป็นแหลมสองตัว แล้วก็จะมีมูฟเฟอร์ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เหมาะสำหรับฟังเพลงนุ่มๆในบ้าน
อืม
อันนี้จะมีมา ลำโพงคู่หนึ่งฮะแล้วก็จะเป็นหัวเครื่องนี่ หัวเครื่องของเขา ตัวนี้
ครับ
เนี่ย ตัวนี้เป็นหน้าสไลด์ฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เปิดให้ดูมั้ง
นี่
นี่ครับ นี่ครับโอเค
มันจะมีเซ็นเซอร์มือด้วยนะ เวลาเราเปิดพวกตระกูลหน้าสไลด์ อันนี้เป็นรุ่นท็อป เป็นรุ่นท็อปของบ้านเรา
โอ้โหนี่
เห็นปะ
ครับ
เป็นตัวปรับเสียงปรับอะไรอยู่ตรงนี้มันจะมีเซตให้เราแล้วก็เราจะไปเซตเองก็ได้ครับ
ครับผม
ตัวนี้เทปซีดีใช้ไม่ได้ แต่ว่ามีบลูทูธฝังในตัวครับ ตัวนี้ทั้งเซตมันออกใหม่ อยู่ประมาณ 26,000 ถึง 28,000แต่ว่าหน้าร้านขายมี4ตัวนะ
อืม
เอาไป5,500 บาทรวมส่ง
5,500รวมส่งนะครับ
ตัวนี้เสียงดีมากครับ เสียงใสเลย
ครับผมอันนี้ก็เป็น ชุดมินิคอมโปนะครับชุดมินิคอมโปนะครับ
ใช่ เพราะสมัยก่อนพวกนี้จับไม่ได้แพงมาก
ราคาหนักมากนะครับนะ อันนี้ก็เป็นของโดยรวมของร้านเรานะครับ
ครับ แล้วก็จะมี อันนี้
ตัวไหนอีกนะเมื่อกี้ที่เรา
จะมี เป็นพวก เนี่ย อย่างพวกหัวเปล่าๆก็มีนะบางทีนะอย่างหัวเนี่ย หัวโซนี่รุ่นใหญ่ ตัวใหญ่ๆเลย อย่างนี้มันใช้บางตัวจะใช้แบบพวกเทปซีดีไม่ได้ แต่จะได้ภาคขยายวิทยุ
อืม
ต่อโทรศัพท์ได้ พวกนี้เป็นไฟบ้านเรานะ ใช้งานได้
อืม
ต่อลำโพงฟังได้เลย เสียงดีเหมือนกัน อันนี้อย่างพวกนี้อยู่หัวหนึ่งประมาณอยู่1,000 กว่าบาท 2,000 ไม่แพง
ครับผม
แต่ใช้ได้
อันนี้คือมันเป็นแยกชุดเหรอหรือว่ามันเป็นชุดเดียวกัน
อันนี้มันเป็นหัวเดียวกันเลย เขาไม่ได้แยกชิ้นมา
อ๋อเป็นหัวเดียวกันนะ
แต่เป็นมินิคอมโปของบ้านเราเขาจะทำมาเป็นรุ่นใหญ่ๆเขาจะทำมาอย่างนี้ตัวใหญ่
อืม อ๋อนะครับ ของ
ลำโพงเขาก็ตู้ขนาดประมาณ
ของโซนี่นะครับนะ
ครับ
นี่นะครับ
แต่พวกนี้จะใช้แค่เทปซีดีไม่ได้ฮะแต่ว่าวิทยุกับต่อภาคขยาย
ครับผม
AUX ได้
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันอยู่นาน
ครับผม
ฝุ่นมันจะเข้าไปเกาะพวกเทปซีดี
อืมใช่ใช่ใช่
มันเลยใช้ไม่ได้
พวกนี้สมัยก่อนโอ้โหราคาหนักเลยนะ
หนักหนักพวกนี้อย่างหัวนี้ก็อยู่ประมาณพันนิดๆผมจำไม่ได้ว่าพันเท่าไหร่พ่อผมบอกไว้นะว่ามีประมาณ1,500ประมาณเนี้ย
อืม ครับครับผมนะครับ
ตอนนี้ก็ของอัปเดตก็น่าจะมีแค่นี้ เพราะว่าลูกค้า ลูกค้ามาเอาเยอะมาก
เออ
เนี่ยจะมีพวก
เดี๋ยวยังไงถ้ามีใหม่ๆก็มาติดตามรับชมได้นะครับ
ครับ
ทั้งช่องของแดดมัมแล้วช่องของผมนะครับ
ครับแล้วก็จะมีอันนี้อีกตัวหนึ่ง
ก็ติดตามได้
เป็นลำโพงพวก390ของโซนี่
อ๋อ ไอ้ที่ว่าเหลือไม่กี่คู่นะ
ใช่
อ๋อนี่ครับผมตัวนี้
อันนี้จะเป็นของโซนี่ไม่มีหน้ากากมาเอา390รวมส่งพวกนี้มันจะมีมาเรื่อยๆนะมัน
สาม
บางแต่บางช่วงก็จะมีของขาดเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าเขามาเอาบางทีเขามาเหมาไปทีละ10
อืม
20คู่อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือตำหนิตรงไม่มีหน้ากากแค่นั้นเองนะครับ
ครับบางเนี่ยอย่างพวกเนี่ยอย่างอันนี้มันก็ไม่ ของ Panasonic เนี่ยอย่างพวกเนี้ย
ครับ
อันนี้ราคาต่างกันนิดเดียวคู่ 490อันนี้ไม่มีตำหนิอะไรเลย
ครับผม โอ้อันนี้สวยเลยนะ
แต่ว่าพวกนี้ผมยังไม่ค่อยปัดฝุ่นบางทีของมันมาก็วางไว้ก่อน
อืม ครับผม
แต่ว่าใช้งานได้ปกติเลยครับ
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ตอนนั้นมันมามันมี6คู่นะตัวเนี้ยที่มาถ่ายรอบก่อนแต่ว่าอันนี้เข้ามาใหม่เข้ามาคู่หนึ่ง
ครับ เข้ามาคู่หนึ่งก่อนนะ
ครับเข้ามามันมีมาคู่หนึ่ง
อืมราคานี้ก็คืออาจจะมีมาเรื่อยๆนะครับพวก 300กว่าพวก
ใช่ 300 400มีมาเรื่อยๆแล้วก็พวก Onkyo พวกอันนี้มีมาเรื่อยๆ
อ๋อลำโพง
แต่ว่า ความที่ว่าลูกค้าเข้ามาซื้อไปเรื่อยๆก็ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยเอาของเข้าเยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมจะทำร้านใหม่
ครับผม ครับผมเดี๋ยว
ช่วงนี้ผมกำลังโละของออก
เผื่อมีร้านใหม่เดี๋ยวไปสำรวจอีก <laughs> อยู่ตรงไหนไม่รู้
ได้นะ เพราะว่ากำลังจะเปิดร้านอีกร้านหนึ่งเป็นร้านแผ่นเสียงครับก็เลยโละออก
อ๋ออ๋อครับผมนะ
แล้วร้านนี้ก็จะทำรีโนเวทใหม่ปูพื้นใหม่
อืมครับร้านแผ่นเสียงเราเป็นแนวยังไงแผ่นเสียงยังไง
เป็นแผ่นเสียงพวกญี่ปุ่นแล้วก็มีซีดีมีลำโพงวางนิดหน่อย
อ๋อคือเน้นขายแผ่นเสียงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เน้นขายแผ่นเสียงกับของตกแต่งบ้านพวกนั้น
อืมนะครับนะโอเคครับ
ต่างกัน
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ค่อยมาเยี่ยมชมใหม่นะครับ